โย what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Garena Undawn กันอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะหลังจากที่เราก็ทำ quest ไปพอประมาณหนึ่งเนาะได้ปืนมาใช้งานแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ quest เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับภารกิจหลักของเราในวันนี้นะครับก็คือสร้างรายการที่ติดตามตรงนี้ครับเขาเรียกว่า เกียร์กลยุทธ์นะท่านผู้ชมนะอันนี้เป้าหมายที่ติดตามเนี่ยเราก็กดติ๊กไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็ไปตามเลยนะครับมันบอกให้เราหาอะไรบ้างโอเคเฮ้ยมันรู้สึกว่ามันจะครบแล้วนะอันเนี้ย นะครับเดี๋ยวไปอันนี้ก่อน กิจกรรมตรงนี้เม็ดเฟกโอเคไปตรงไหนวะ <laughs> ไหนมันให้ไปไหนต่อนี่เฮ้ยลูกพี่ กดตรึงกดตรึง กระโดดก่อนครับแถวนี้ เอาออกไปข้างนอกก่อนนะครับดู map ก่อนนะ map มันให้เราไปไหนต่อวะ ศูนย์พักพิงเลเว่นเดี๋ยวขอเปิดประตูแป๊บหนึ่งนะครับคุณดูนะ เปิดประตูอยากเปิดดูชีวิตคุณ แต่ปุ่มสร้างรายการติดตามไปที่การ craft โอเค นี่เราต้อง craft ของโอเคมันให้ craft กล่องตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ หลายคนบอกนะครับพี่เล่นยังไงอ่ะไปโหลดมาเล่นยังไงนะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเป็นลิงก์ลงทะเบียนนะครับต้องไปลงทะเบียนกันก่อนนะถ้าเราผ่านการทดสอบเนี่ยเราก็จะสามารถโหลดเกมนี้มาเล่นได้นะครับกดจับคู่อัตโนมัติเลยโอเค หาทีมใช่ไหม เอาว่ะ ไป เรามาเดินสำรวจอยู่แถวนี้ก่อนนะครับคุณดู โอเคจับคู่ต่อครับ เฮ้ยอะไรวะ มีคนอื่นเล่นอยู่โอเคเอาเดี๋ยวไม่ต้องการเปิดครับ นี่อันนี้มันน่าจะต้องไป ในจุดนั้นนะท่านผู้ชมนะไปยังจุดกิจกรรมแน่นอนเลย รอมันนะครับ ป่าเลดฟูด
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
ที่รับตอนกลางที่รับตอนกลาง เราจะไปกันยังไงเอ้าถามก่อน โอเคเดี๋ยวเรามายิงตัวอื่นรอนะ ระหว่างที่เรา จะได้ออกไปหาของกันนะครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าผมจะน่าจะมีของอย่างอื่นเลยนะ นี่โอ้โหดาบเราแม่งโคตรเท่ตอนนี้คนดูนะ เดินสำรวจสักหน่อยโอ้กวาง เจ้ากวางมานี่หน่อยสิ ขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับกวางกวางฟันเลยเกิดเรื่องกำลังหาคู่เนี่ย quest มันให้ทำอะไรก็ไม่รู้อะไปให้ถึงเลเวล14เพื่อดำเนินการเนื้อเรื่องต่อ ทำกิจกรรมเนี่ยอ๋อโอเค ผมว่าผมเลิกผมออกจากทีมนี้ก่อนดีกว่า มันให้ไปไหนนี่ quest น่าจะอยู่ไกลนะนี่ตอนนี้ผมกำลังไปทำ quest นะครับท่านผู้ชมนะ เดินไปก่อน อ๋อให้กลับเข้าไปที่เดิมเหรอตรงนี้ โอ้ อ๋อ500 เมตรไปฝั่งนั้นเราขี่รถไปก็ได้อย่างนั้นน่ะ เรียกรถก่อนหน่อยละกัน ไปเลยครับพี่ Very easy bro เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ลืมไปเลยว่าตรงนี้มันนั่นไม่ได้นะคนดูนะ เรียกรถใหม่ละกันตรงนี้ ไปจ้าลงไปครับ น้องกวางนี่กูชนนะบอกก่อน เฮ้ยซอมบี้เต็มเลยมาแถวนี้เฟรมมันชอบแกว่งอ่ะคนดู แม่งหุ่นยนต์อะไรแถวนี้เต็มเลยอ่ะโอ้โห ให้มันทำอะไรอีกผมว่าผมเคยมาแล้วนะ quest นี้นี่นะ อ๋อให้มาเก็บของแถวนี้เหรอ หยิบไม้ถูกทิ้งอ่ะมันมี quest มานะนี่ดูจากทรงนะนี่ตัดไม้ camping จัดการพวกนี้ quest กิจกรรมอ๋อเป็น quest กิจกรรมอะไรนั่นน่ะ รับวัตถุดิบเกรฟฟิก เออ ได้แป๊บนึงน้อง ร่วง เดี๋ยวรู้สึกว่ามันต้องไปนี่นะนี่ไปทำ quest อันนี้นะนี่เดี๋ยวขอดูกิจกรรมก่อนนะครับ อ๋อไม่สิอันนี้ผมต้องมาเคลียร์ quest จุดนี้ก่อนนะครับ ให้เลเวลผม14นะถึงจะวิ่งเนื้อเรื่องได้ผมยังไม่ถึงเลเวล14เนื้อเรื่องมันยังไม่ไป ยิงก่อน สวยครับพี่ไป หยิบของขึ้นมาหน่อยสวยเคอตรึงเคอตรึง เดินสำรวจหน่อยครับ ของแถวนี้นะครับ โอเคครับพี่ ยิงซอมบี้ก่อน
Damn it. Power's out again.
เก็บปลอกกระสุนมาฮะ
How could this be? This is the third time this week.
เฮ้ย โหไอซอมบี้ตัวยักษ์
Anyone out there kind enough to check out the power box? I'll let you pick from my goods when you're done. I swear.
เปลี่ยนเป็นลูกซองดีกว่านะคนดูนะเฮ้ยลูกซองกระสุนแล้วหมดแล้วด้วย โกตรึงโกตรึงไปเลยดิ โอเคมุมนี้ใช่ไหม300 กว่าเมตรนะแป๊บนึง คนดูผมต้องหาทางออกไปก่อน กระสุนไม่มีอีกปืนนี่ ปั๊บ เดี๋ยววางกล่องกระสุนแถวนี้ก่อนนะครับผมต้องเติมกระสุนก่อน อ้าว ล่วง เก็บวิวใกล้พวกตัวนี้พวกนี้ก็ได้นะนี่ผมว่า ก็มาดิครับ ก็มาดิครับน้อง เคลียร์เคลียร์ สวยครับพี่ ล่วง แล้วมาหาเก็บของแถวนี้ก่อน ไป วู้ฮู้ ยิงกวาง ยิงกวางสักหน่อย200กว่าเมตรโอเค คือรถเหมือนเดิมครับ พวกนี้มันเป็นภารกิจรายวันนะคนดูนะผมต้องมานั่งทำ ทุกวันหน่อยนะครับเพื่อจะได้รับของอะไรพวกนี้นะครับ โคตรึงโคตรึงจอดเลยจ้า จอดหน่อยอร่อยชัวร์ ลงจ้า ลงสิจ้า ไปฮะ ยิงเขียวโอ้ยมือชอบไปโดนด้านล่างอะ สวย ยิงฝ่าเข้าไปหน่อยนะครับวันนี้ผมจะมาเคลียร์ quest แถวนี้นะฮะ โหลดศูนย์โหลดศูนย์ สวยสวยสวย เก็บของครับ อีเฮ้บอย ฝั่งไหนฝั่งนู้นใช่ไหมโอเคกำลังไปเด้อ กำลังไปเด้อครับเด้อ ล่วง power box โอเคชิ้นส่วนไฟฟ้านะครับตรงนี้นะ สวย โอเคคนดู let's go อันนี้เราเล่นมาถึงตรงเวล17แล้วนะคนดูนะตอนนี้ผมกำลังจะไปเคลียร์ภารกิจหลักนะเราขอเอารถขึ้นก่อน ไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยจ้า เฮ้ยทำไมมันชอบเจอแต่พวกบ่อน้ำสระน้ำอะไรพวกนี้วะ ถามก่อนจะไปยังไงเอา ขี่รถฝ่าไปเลยเหรอเรียบร้อย <laughs> จมน้ำ ขึ้นฝั่งนี้นะฮะ เว้ยไปเว้ยไปเว้ย ยิงสักหน่อยแวะแวะเขาเรียกแวะ ทำแล้เลยเด็ดตอนนี้โอเคสวย ยิงไปก่อนนะฮะคนดู รถเลยละกันนี่ใกล้ถึงแล้ว อันนี้เราต้องมารับ quest อะไรสักอย่างแน่นอนเลยนะตรงนี้
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
ขี่เข้าไปครับ ขี่เข้าไปเลยครับพี่ ลงครับ ขี่เข้ามาด้านในแล้วนะโอเค พูดคุยเรียบร้อยครับต่อไปตรงไหนคุยตรงไหนต่อ quest อยู่ตรงไหนช่างตัดไม้แล้วโอเค80 เมตร วิ่งเลยฮะ โคตรึงโคตรึง คุยกับ ช่างตัดไม้สักหน่อย
You could help with raisins. Things at Redwood Outpost have returned to normal.
อ๋อเปิดหน้าที่ได้อ๋อมีการ up level ของช่างตัดไม้ได้ด้วยนะ เชดปลดล็อกความแข็งแกร่งมาในการตัดไม้ โคตรึงลูกพี่ นักขุดแร่เหรอ ปลดล็อกเลย นี่อันนี้เป็นการปลดล็อกทักษะผมนะเนี่ยคนดูนะนักรวบรวมเนี่ยโอ้โห ได้เลยว่ะ work work แจ๋วแจ๋ว มายังไงต่อ กดออก quest ก่อนนะฮะ ติดตามภารกิจ เอ้ย เอาวะเอาวะไปลุย
Sal,
Not a problem at all. An identity. You can be whatever choices you longer you can focus on most of the raid, but by the at this time of day,
นี่เรามานั่ง ถามไอ้พวกนี้นะครับให้มันแบบ ครบ ภารกิจ quest นะ โอ เคพูดแล้วมาคุยเรื่อง
Cherry should be waiting for newcomers under a tree on the main street.
หน้าที่ต่อ ทางตัดไม้ ดูแกลเลอรี่อันนี้มันเริ่มสอนแล้วนะทำนู่นทำนี่นะครับโอ้ระบบแม่งลึกมากเกมนี้บอกเลย ระบบลึกจัด โอเค ตรงไหนแชรี่ เราต้องมาคุยกับพวก quest ฟาร์มพวกนี้ด้วยนะคนดูนะ ไม่ใช่แค่ว่าแบบอยู่ๆก็ไปบู๊อย่างเดียวนะครับต้องมาคุย quest อะไรพวกนี้ด้วย เกิดดึงเกิดดึงเอาว่ะเอาว่ะ ไปไปไป let's go คุยกับเชอรี่สักหน่อยเรียกร้อง เสบียง
I'm here for my newcomers' supplies.
ไปครับ ติดต่อกรณี
Yesterday
ฉุกเฉินโอเค
is also why we sent members of the... We can't negotiate right now. They fiercely retaliate. We need to... Catherine will lead the rescue effort.
เรียบร้อย
She's waiting for you in the break room.
โอ้เลเวล 18แล้วนะคนดูนะเดี๋ยวไปโอ้โหช่วงนี้วิ่งแต่ quest มา <laughs> วิ่งแต่ quest จ๋าๆเลยเนี่ยแต่ผมคิดว่าถ้าเกมมันเปิดออกจริงเปิดมาจริงเนี่ยผมว่าน่าจะแบบว่าขายของด้านนอกกันได้นะถ้ามันแบบว่าแบบดีลของกันได้ อันนี้มาศูนย์พักพิงโอเค
Good to see you.
Great. I'm here to see Catherine.
อุ้ยเรียบร้อยได้รู้หายากมาแล้วครับต่อไปค้นหากรอบรูปสินะ ไหนอยู่ตรงไหนติดตามภารกิจก่อน อ๋อต้องเข้าไปด้านในนี่หว่า ลืม โอเค สวยครับ มาตรงไหนต่อ เดิน quest ชิวๆ เอาอีกแหละเอาเมื่อกี้นี่ก็เดินเข้ามาคุยอ๋อต้องมาคุยกับน้องหมาอีก
Matt the Second?
ไปไหนต่อฮะ ปึ๊บคุยครับ
You're fast.
I saw the photo. Who's the racer with the afro?
ติดตามภารกิจต่อเหมือนเดิม ออกไปฝั่งนู้นโอเค บ่มีปัญหาเด้อหัวหน้า
These are rare supplies scavenged from the ruins.
จุดนี้ฟึบ
Once outside, only trust your weapon
ซื้อของนะ
and your dog.
โอเคมันให้เราซื้ออะไร
The Clown's outdoor camp is on the 7th power station. I've marked its location on your map.
โอเคเรียบร้อยครับ ติดตามภารกิจไปตรงไหนต่อ
This is some really nice stuff.
โอ้ไกลอยู่นะต้องขี่รถไปแล้วอย่างนั้น มา let's go โอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะท่านผู้ชมนะก็คือเจ้าตัวเกมGarena Undawn นะท่านผู้ชมนะก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นนะท่านผู้ชมนะก็ไปโหลดกันมาได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะต้องไปแบบว่าลงทะเบียนให้ผ่านก่อนนะครับเขาจะส่งอีเมลลิงก์ดาวน์โหลดไปให้นะท่านผู้ชมนะทั้งระบบ iOS และก็ Android นะครับถ้าได้รับการเข้าร่วมนะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ ว่าทาง Garena เขาพิจารณายังไงนะท่านผู้ชมนะหลายคนบอกโอ้พี่โค้กแม่งมั่วโกหกหาเลย <laughs> ไม่งั้นผมจะได้เล่นเหรอคนดูต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะว่าเอา มือแล้วระวังพวกซอมบี้เฮ้ยเอาว่ะนะครับก็พี่ก็ผ่านได้รับเข้าร่วมการทดสอบเข้ามานะก็เลยเล่นได้นะครับในตัวเกมนี้ท่านผู้ชมนะ ยังไงก็ลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะเฮ้ย สำหรับวันนี้พี่โค้กตัวนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืม ใครต้องการเติมเกมนะครับ ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะ ไม่ว่าจะเป็น RoV PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal Overwatch 2 Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะ เติมถูกเติมดีเติมไวเติม 24 ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานออนไลน์ Official ถึง 300,000 คน โดยเฉพาะตัวเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะถูกกว่าปกติแน่นอนห้าง 10%เลยนะครับ ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะ เกมอื่นก็มีเติมอย่างเช่นตัวเกม 8 Racer นะมีเกม 8 Racer ให้ได้เติมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะได้รับโบนัสเสริมพิเศษทุกครั้งที่เราเติมนะครับไปเติมกันได้นะครับที่เว็บ Richman Shop เว็บเติมเกมราคาถูกหรือแอดไลน์ไปที่ @richmanshop ครับ สำหรับวันนี้พี่โคตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรึงโคตรึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว